สวัสดีค่ะดาด้านะคะ ตอนนี้นะคะถ้าจะให้แนะนำโฟมสักหนึ่งหลอดนะคะดาด้าแนะนำโฟมไฮยาหลอดนี้นะคะ เพราะว่าอะไรนะคะ เพราะว่ามีโอกาสได้ใช้เองแล้วก็รู้สึกประทับใจนะคะเนี่ยใช้จะหมดหลอดแล้วนะคะ แล้วก็ แนะนำเพื่อนสมาชิกแล้วก็เพื่อนๆในเพจใช้ผลตอบรับกลับมาดีมากนะคะ ก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าเขามีคุณสมบัติยังไงแล้วก็ดียังไงบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ย ต้องบอกว่าเนื้อโฟมไฮยาหลอดเนี่ยนุ่มมากนะคะ นุ่มจริงๆนะคะ เวลาล้างแล้วเนี่ยรู้สึกได้ถึงความสะอาดที่ผิวแล้วก็ไม่แห้งตึง และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ รู้สึกได้เลยว่าผิวกระจ่างใสขึ้นนะคะสำหรับโฟมไฮยาหลอดนี้ค่ะ ทำไมนะคะจึงดีขนาดนั้นนะคะ ต้องบอกว่าหลอดนี้นะคะ อัดแน่นด้วยสารสำคัญเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฮยาลูรอนนะคะ ที่ช่วยทำให้หน้าเรา เด้งดึงๆนะคะ แล้วก็มีสารสกัดจากพืชธรรมชาติที่เขาช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วให้หลุดออก และที่สำคัญก็คือมีวิตามิน บี สาม นะคะ ที่ช่วยเรื่องผิวกระจ่างใส เดี๋ยวเรามาดู เนื้อไฮยาโฟมหลอดนี้นะคะ โฟมไฮยาเนื้อวิปนะคะ ก็วิธีการใช้นะคะ ก็บีบออกมาใส่ฝ่ามือแบบนี้นะคะ แล้วก็ ใส่น้ำลงไปนะคะ ใส่น้ำลงไปแบบนี้ แล้วก็วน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 แบบนี้นะคะ ก็จะเกิดเป็นฟอง ขึ้นมานะคะ ใส่น้ำสักสองสามครั้งนะคะ ก็จะเป็นเนื้อโฟมที่แบบนุ่มมากแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ฟองเนี่ยสิ่งที่สัมผัสได้ก็คือ ฟองนุ่มจริงๆนะคะ นี่เลย นุ่มมากๆนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ขนาดหลอดนี้นะคะ ขนาดหนึ่งร้อยกรัม ราคาก็น่ารักมากนะคะ สองร้อยยี่สิบ บาทเนี่ย บีบออกมานิดเดียวแต่ฟองเยอะมากนะคะ จริงๆ ฟองเยอะแล้วก็นุ่มเนียนผิวมากนะคะ ก็ฝากโฟม ไฮยาหลอดนี้ไว้นะคะ เป็นโฟมที่ต้องบอกว่าใช้ได้กับทุกสภาพผิวหน้านะคะ แล้วก็ ราคาไม่แพงเลยนะคะ ใช้แล้วจะประทับใจแล้วก็จะหลงรักโฟมหลอดนี้ค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ